นั่นแหละปัญหาเพราะว่าผู้คนเนี่ย คือปฏิบัติธรรมแล้วก็คืออยากได้ตามความหมายของภาษาสมมติมันก็เลยไปไม่ถึงไหนไง นั่นแหละทำไมครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าอย่าไปฟังเยอะอย่าไปอ่านเยอะ เพราะว่าอ่านมาแล้วมันจะจำแล้วมันจะเป็นอุปทานเวลามีสภาวะอะไรเกิดขึ้นมันก็จะเอาสัญญานั่นแหละมาตีเทียบ เอาความจำมาที่จำมานะคำพูดนั่นก็คือมาตีเทียบแต่ว่าสภาวะที่มันเกิดเนี่ย สภาวะนี่มันไม่ได้ปรุง อย่างลมหายใจนี่นะคืออย่างลมหายใจเนี่ย เราไม่ได้ปรุงเข้าปรุงออกแต่มันเป็นธรรมชาติของร่างกายที่มันต้องหายใจ หายใจเนี่ยก็คือมันก็มี ความเป็นธรรมชาติที่ต้องหายใจเข้าออกอ่ะแต่ว่าธรรมชาติที่หายใจเข้าออกเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่านี่คือการหายใจเข้าออกแต่ว่ามันเป็นภาษาเรียกถึงอาการที่มันเป็นเฉยๆทีนี้ก็ คือมองให้ดีๆอย่างเงี้ยตอนที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาก็ไม่เรียกว่าอานาปาใช่ไหม เขาก็ไม่เรียกว่าอานาปานะตีดอกก็คือก็ ผู้คนเนี่ยเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันหายใจ หอบหืดอ่ะก็คือเอาความเป็นหอบหืดหรือเป็นวงเป็นหวัดเนี่ยหายใจไม่โล่งเนี่ย มันก็รู้ใช่ไหมว่าหายใจติดขัดหายใจติดขัดเนี่ยมันคือทั้งสั้นทั้งยาว <laughs> นั่นแหละก็คือพระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าหายการดูลมรู้ลมหายใจเนี่ยหายใจ เข้าก็รู้ ก็รู้ว่าเข้าหายใจออกก็รู้ว่าออกสั้น เข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ ไอเข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้เข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้เนี่ย คือมัน ท่านให้แค่ว่า จดจ่ออยู่กับลมเฉยๆท่านไม่ได้บอกว่าให้ ไป พยายามทำให้มันเป็นดั่งคำพูดแต่ว่าผู้คนน่ะพยายามอยากจะทำปรับแต่งให้มันเป็นดั่งคำพูดอ่ะ เนี่ยแหละนี่คือปฏิบัติธรรมมันก็เลยไม่ไปถึงไหน อย่างเวลาคนเดินนะอย่างคนเดินหรือ อย่างคนเดินเนี่ย มันก็มีอาการหายใจปกตินะเดินนานๆไปยังไงก็เริ่มหายใจแรงขึ้น มันก็จะมีความยาวเข้าออก เข้าออกยาวขึ้น จากที่ไม่เหนื่อยก็คือไม่เหนื่อยนี่ก็หายใจปกติธรรมดา แต่เวลาเหนื่อยเนี่ยก็คือก็หายใจอาจจะ คือแรงอ่ะอาจจะเร็วอ่ะคือมันเร็วก็อาจจะกลายเป็นว่า เข้าออกสั้น แต่มันหายใจเร็วไง เนี่ยคือมันเป็นธรรมชาติซึ่ง ถ้าหากว่าไม่มีพระพุทธเจ้าแต่มันก็ อาการพวกนี้มันก็มีอยู่ ก็คือก็ยังคงเป็นอยู่กับสัตว์โลกอ่ะ เพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็มาพูดถึงว่าให้รู้เท่านั้น นั่นแหละก็คือก็มันมีแต่รู้อ่ะพระพุทธเจ้าจะเกิดหรือไม่เกิดก็ มันก็รู้พอมามีการบัญญัติกล่าวถึง ผู้คนก็เลยไปยึดตรงนั้น ไว้สูงสุดว่าเนี่ยต้องเป็นดังคำพูดนี้ทั้งที่ไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยคำพูดมาทีหลัง เข้าใจไหมคำพูดมาทีหลังทีนี้ผู้คนก็ไปยึดเอาคำพูดพยายามปรับแต่ง เกี่ยวกับกายใจตนเองเนี่ยให้มันเป็นสอดคล้อง หรือว่าให้มันเป็นไปเป็นอันหนึ่งเดียวกับความหมายของคำพูด มันเป็นไปไม่ได้ จะไปปรับให้มันสั้นปรับให้มันยาว คือลมหายใจมันก็เป็นธรรมชาติหนึ่งที่ไม่ต้องไปปรุงแต่งให้มันสั้นมันยาวแต่ว่า มันจะสั้นยาวก็แล้วแต่เหตุจะเหนื่อยหรือว่าไม่เหนื่อยจะนอน สบายสบาย จะวิ่งหรือว่ายน้ำเนี่ยมันก็มีลมหายใจปกตินั่นแหละก็คือมันจึง เป็นอะไร ที่พอมันมีคำพูดมีบันทึกขึ้นมาผู้คนก็ยึดไปเลย อย่างนิยายผีเงี้ยอย่างนิยายผีเล่มละเมื่อก่อนก็มีหนังสือนิยายผีอะไรวารสารหรืออะไรต่างๆ ผู้คนไปอ่านเอาก็มาเห็นไหมไปอ่านมาแล้วเอาก็เริ่มปรุงแต่ง นั่นแหละคือเรื่องราวผีๆเนี่ยก็เอามีคนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นเทวดา เหาะบนฟ้าแล้วนมห้อยตรงเตงมีไหม เคยเห็นไหมไม่เห็นเห็นแต่ตามโบสถ์แล้วก็คิดอย่างนั้นน่ะคิดว่าผู้เทวดาผู้ชายก็มีสังวาลเทวดานางฟ้าผู้หญิงก็ไม่มียกทรงไม่มีเสื้อในอ่ะ ก็คิดกันอย่างนั้นก็คือจินตนาการเราตามอย่างนั้น นั่นแหละก็คือก็พอไปเห็นแล้วก็คือมันก็มีความเชื่อแล้วก็ยึดตามนั้น ก็ว่านั่นน่ะก็คือก็บอกว่าเทวดาเป็นแบบนั้นแบบนั้น ในความจริงกับ ที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมามันไม่เหมือนกัน ก็เหมือนคนวาดรูปในหลวงนั่นแหละ คนวาดรูปในหลวงเนี่ย คือไม่มีทางเหมือน 100% หรอก ไม่มีทางที่จะเป๊ะ 100% ถ้าเป๊ะ 100% มันไม่ต้องวาด ผู้คนก็จะไปยึดที่วาดนั่นแหละ ยึดว่าเหมือนไม่เหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมก็กลายเป็นมาให้ค่าภาพวาดอีกทีหนึ่ง เอาเมื่อมันรู้สึกเหมือนดูดีเอามีราคาอ้าว เป็นเงินแล้วขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็คือวาดทิวทัศน์ก็คืออย่างตรงเนี้ยอย่างเอาก็ได้ที่ไหนก็ได้อาจจะที่ไหนที่วิวทะเลวิวทิวทัศน์วิวเขาใหญ่ก็ดีมีนักจิตรกรไปวาดวิวนั้น เอามาแล้วคือสามารถที่จะให้มันเป็นราคาได้ ทีนี้ก็จะมีคนถามว่า เนี่ย ไปวาดทิวทัศน์จากที่ไหนมา อาจจะบอกที่เขาใหญ่ พอไปยืนตรงที่เคยวาด การมองเห็นเนี่ยมันไม่มีราคาใช่ไหม วิวทิวทัศน์ที่มองเห็นเนี่ยคือที่มันมีการวาดภาพออกไปเนี่ยการมายืนอยู่จุดนั้นที่มองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย ไม่มีค่าเลยนะคือไม่มีค่าแต่ว่าเห็นแบบ นั่นแหละ เห็นออกไปเหมือนกับที่ภาพที่วาดแต่พอเอาเป็นภาพออกไปเนี่ยกลับมัน มีราคาเห็นไหมเพราะว่าผู้คนน่ะไปให้ค่ามัน ไปให้ค่ากับภาพนั้นน่ะเช่นกันก็คือก็ ภาพนั้นมันก็เป็นการปรุงแต่งเห็นไหมการปรุงแต่งเป็นรูปสีขึ้นมา ทีนี้ผู้คนก็ไปให้ค่าในตัวหนังสือนั้นว่าสวยมีแบบลายไทยลายกนกโน่นนี่นั่น มีความหมายว่าอย่างนั้นอย่างนี้อ้าวก็ซื้อคำนั้น เห็นไหมซื้อคำนั้นก็มีราคาก็มาอีก นี่ก็คือก็นั่นแหละไปเล่น ไปหลงรูปไปหลงสี เนี่ยก็คือผู้คนมันชอบในการ ปรุงแต่งก็คือเช่นกัน <coughs> คือทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันต้องหายใจกันทุกคน แต่การหายใจเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าหายใจ มันเป็นการที่รู้สึกว่ายังไม่ตายเท่านั้นแหละ การที่เราไปรู้เนี่ยมันไม่ต้องไปกำชับว่ามันเป็นดั่งคำพูดนั้นก็ได้ ตรงนี้แหละที่มันทำให้ผู้คน ผ่านไปได้ยาก ผ่านไปได้ยาก แล้วก็โดยเฉพาะที่คิดว่าเนี่ย ความถูกต้องแล้วเนี่ย มันเป็นการกล่าวไว้บันทึก เขียนไว้ดีแล้วนี่แหละ ทำให้ผู้คนเนี่ย ทั้งคิดกลัวบาปบ้างกลัวนู่นนี่นี่บ้างเนี่ย ก็ไม่กล้าที่ไป คิดทางไม่ดีกับมัน ผู้คนถึงติดอยู่กับสมมติอะไรต่างๆนานาก็เพราะการให้ค่าต่างๆนานาให้ค่าว่าดีให้ค่าว่าไม่ดีให้ค่าว่าบุญให้ค่าว่าบาปแบบนั้นจะเป็นบุญแบบนั้นจะเป็นบาปเงี้ย คือ มันก็เลย ชีวิตนี้มันก็เลยหาอิสระไม่ได้ หาอิสระไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเข้าใจชีวิตเนี่ยเข้าใจการดำรงชีวิตเนี่ยใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่ต้องไปสน อะไรใจใครมีเหตุให้แบ่งปันช่วยเหลือใครก็ ช่วยไปมีปัญหาในจิตในใจ ไม่ชอบใจคนนั้นคนนี้ไม่ชอบเสียงคนนั้นคนนี้ก็อดทนเอามันก็ไม่มีปัญหานะ มันก็ไม่มีปัญหามันก็เป็นการปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนำซ้ำมันก็เป็นการกดข่มมันก็เป็นสมถะมันก็เป็นฌานของมันอยู่แล้วซึ่งพระพุทธเจ้าจะเกิดหรือไม่เกิดอาการเหล่านี้ก็ยังคงเป็นอยู่ คนที่ถูกว่าแล้วโกรธเร็ว ด่าทอกลับคืนก็มี คนที่ถูกว่าโกรธแต่ว่าไม่ด่าทอกลับคืนก็มี เนี่ยก็คืออาการเหล่านี้คือที่กิเลสรุนแรงและกิเลสไม่รุนแรงเนี่ย พระพุทธเจ้าจะเกิดหรือไม่เกิด ก็อาการเหล่านี้ก็ยังคงดำเนินไปตามปกติทุกภพภูมิ เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ก็มีปกติก็มีอารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้ปกติพอพระเจ้าอุบัติขึ้นมาเนี่ยท่านบอกว่าเอ้ยสิ่งที่พวกเธอเป็นอยู่เนี่ยอย่าไปยึดมันนะคือมันไม่เที่ยงมันไม่ใช่เราจริง มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่ของเราเนี่ย สลัดมันทิ้งซะก็คือไม่ต้องไปเอากับมันเนี่ยก็คือเหมือนพระองค์พูดอย่างเงี้ย แต่ผู้คนก็ยัง ก็เลยจะไปจับเอาคำพูดของพระพุทธเจ้ามายึดเป็นหลักแล้วก็พูดสืบๆต่อๆกันไปแต่ว่า ไม่เห็นความจริงไม่เข้าถึงความจริงได้ เห็นไหมมันก็เลยกลายเป็น ท่องตามๆกันมาเท่านั้นเอง พูดตามๆกันมาอย่างเงี้ย ก็นี่แหละปัญหา แต่ไม่ใช่ว่าจะไปทำร้ายมันนะ เอาไว้อย่างนั้นแหละเงี้ย เอาไว้อย่างนั้นแหละใครจะชอบในยินดีในคำไหนก็ นั่นแหละก็เอาเป็น หลักยึดไปก่อนหลักอาศัยไปก่อนอย่างเงี้ยอันนั้นมันใช้ได้นั่นแหละใช้ได้ หรือใครไปอ่านออกเขียนไม่ได้ อ้าวก็มาฟังผู้ที่เขา ไปรู้เห็นแล้วเขาอธิบายแต่คนอธิบายก็ต้องเป็นคนตรงด้วยไม่เป็นคนหลอกลวง ไม่เป็นคนหลอกลวงไม่พูดโกหกเนี่ยไม่พูดเพื่อให้ คือสนุกสนานน่ะ ต้องไปรู้จริงเห็นจริงมันถึงจะ มาพูดแล้ว ไม่เป็นการหลอกลวง ถ้าพูดโดยที่ไม่รู้จริงเห็นจริงเนี่ยโกหกนะ โกหกก็เอาก็คือเมื่อโกหกไปแล้วเนี่ยยังไงอ่ะ โกหกมันก็ ไม่รอดสิอบายภูมิ กิเลสหลอกเท่านั้นน่ะนะ กิเลสหลอกมันพ่วงสัญญาเก่า แต่ถ้าหากว่า มีสามารถทำความเข้าใจได้ว่านี่ปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยนี่แหละมันจึงจะตื่น แต่ถ้าไปหลงในว่า ในสมาธินั่นแหละมันก็จะติดอยู่อย่างนั้นน่ะ ก็จะติดอยู่งั้นน่ะไม่ยอมอยู่กับปัจจุบันที่เป็นตัวเองเป็นจะเชื่อไอ้เรื่องราวที่ ในสมาธิอย่างนั้นอย่างนี้ แต่อันเนี้ยที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยคือกลับไม่ยอม รับรู้เนี่ย ก็ใช้เนี่ยยังใช้ไม่ได้ มันน่าหลงไหลนะไอ้สมาธิเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในสมาธิ มันโอ้ย มันทำให้ผู้คนเชื่อสนิทใจเลย